อกชนพวกนั้นน่ะเสียภาษีให้เราได้ไหมเราไม่ได้เอาภาษีในรูปของเงินแต่เราเอาภาษีในรูปของน้ำมันหรือสองซาอุดิอาระเบียเขาอยากมาตั้งคลังอยู่ประเทศเราเขาอยากมาตั้งโรงกลั่นแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเขาเตรียมกันไว้ตั้งแต่ยุคลุงตู่ลุงตู่ไปสนิทกับเจ้าชายซาอุจนเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญเหรอคิดว่าบุพเพสันนิวาสหรือไงหรือว่านี่คือความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายเขาก็ชอบเราเราก็ชอบเขาผู้ใหญ่ถึงได้เจอกันแต่สถานการณ์ทุกวันนี้มันไม่เหตุการณ์เป็นใจผู้ใหญ่ฝ่ายนั้นเขาก็เลยไม่มาขอเขาก็เลยเดี๋ยวรอใหม่นี่คือ step ของคุณพีรพันธ์เพราะฉะนั้นผมต้องเรียนครับอย่าถามผมเลยครับว่าจะลดกี่โมงจะลดวันไหนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเราเป็นทาสเราเสียเอกราชมา50 ปีคุณพีเป็นใครจะมาปลดแอกประกาศเอกราชใน5 วันมันเป็นไปไม่ได้แล้วสิ่งที่คุณพีพูดไว้มันมีเป็นขั้นเป็นตอนเห็นไหมดูวิธีคิดสิดูวิธีลำดับเหตุการณ์สิใครได้เรียนบริหารใครได้เรียนอะไรมาย่อมรู้ว่าผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จมันต้องเกิดจากการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนผมถามพี่น้องประชาชนหน่อยเคยเห็นนักการเมืองคนไหนมันคิดแผนงานเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ไหม1 2 3จนถึงสำเร็จถึงขั้น5ผมเห็นแต่นักการเมืองโผล่มาผมจะแจกผมจะแจกผมจะแจกเห็นไหมคิดอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมคิดแต่จะแจกจะแจกจะแจกเดินเข้ามาคิดจะทำอะไรโอ้กูจะซื้อเครื่องบินซื้อเครื่องบินซื้อเครื่องบินเข้ามามีแผนการอะไรไม่มีแจกเงินอสมอสมอสมนี่ไงนี่ไงสิ่งที่นักการเมืองทำอ่ะ พี่น้องประชาชนคนไทยถูกใจเหรอ เขาแบ่งเศษตังเศษทอนให้ได้แค่นั้นแล้วถามว่าในระยะยาวระยะยั่งยืนพวกเราได้อะไรด้วยเราไม่ได้มากินมาใช้ไปกู้มา600,000 ล้านมาแจกกันผลาญเรียบเดือนเดียวก็เกลี้ยงถามว่าเราได้อะไรด้วยแต่นี่ยังอยู่กับเราตลอดไปแล้วดูสิ่งที่คุณพีรพันธ์สิดูสิ่งที่ลุงตู่ทำสิแกทำถนนยาวเท่าไหร่ผลงานแกหมดวาระไปยังไม่ได้ประกาศเอาหน้าสักชิ้นแกก็ยังทำให้เสร็จเห็นไหมนี่คือคนที่มองการไกลมองประเทศไทยเป็นที่ตั้งคุณพีรพันธ์มันก็เหมือนกันถ้าจะคิดแค่ว่าลดราคาน้ำมันเอาเงินไปถมถมถม 2-3 เดือนได้หน้าแล้วจบนะใครก็ทำได้แต่มันจะหายไหมการเป็นทาสพลังงานมันจะแก้ได้ไหมเอกราชของเราจะกู้ได้ไหมพี่น้องดูง่ายๆเลยความจริงใจแค่ดูวิธีคิดเนี่ย5 ข้อของพีรพันธ์อย่าให้ใครหลอกได้ไป search ดูที่ไหนก็ได้5 ข้อของพีรพันธ์บันได5ขั้นของพีรพันธ์นะดูแค่นี้ก็ได้ว่าวิสัยทัศน์คนไหนที่ควรจะได้เป็นผู้นำคนไหนที่มันจะพาประเทศเรารอดจากวิกฤตได้ คิดเอาง่ายๆแค่นี้เลยครับแล้วสิ่งที่ทำนี่นะพี่น้องก็ต้องมองที่ข้อเท็จจริงนะบางพรรคการเมืองเข้ามา ก็มีแต่โครงการซื้อมีแต่โครงการแจกเฉพาะหน้าอะไรไปแล้วสุดท้ายก็ได้ผลประโยชน์แค่บางกลุ่มเงินดิจิตอลผลสุดท้ายเราจะได้อะไรเราแค่เป็นคนพนักงานไปหยิบของในเซเว่นเม็ดเงินทั้งหมดอยู่เจ้าสัวหรือเปล่าหรือคุณจะไปทำอะไรก็เป็นโครงการของพวกคุณเองครับหรือจะแจกเงินขึ้นอสมหรืออะไรพวกนั้นเราได้อะไรด้วยแต่ผมถามตามตรงนะคนที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองผมถามหน่อยเถอะลุงตู่เนี่ยแกสร้างรถไฟความเร็วสูงแกสร้างรถไฟฟ้าแกสร้างถนนมากมายไปอีสานบ้านเราตั้งเยอะขึ้นเหนือล่องใต้ ถามว่าใครได้ต่อให้ใครในประเทศนี้ใครไม่รักลุงตู่ก็ได้ใช้ด้วยกันพวกคุณจะด่าแกทุกวันแกก็ลูกคุณก็ได้ใช้ผลประโยชน์พวกเราได้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันถึงพี่น้องจะด่าแกทุกวันพี่น้องก็ได้ใช้ด้วยพีรพันธ์ก็เหมือนกันถ้าพีรพันธ์ทลายโครงสร้างพลังงานครั้งนี้สำเร็จถ้าพีรพันธ์กอบกู้เอกราชของพลังงานของเรากลับขึ้นมาได้มันจะได้แต่ไอ้พวกสลิ่มหรือไงหรือมันจะได้แต่ผมเหรอพี่น้องเสื้อแดงทุกคนก็จะได้เติมน้ำมันราคาถูก น้องๆลูกหลานเสื้อส้มทุกคนก็จะได้ราคาถูกนี่เห็นไหมใครได้ผลประโยชน์เราได้กันทุกคนคิดดูง่ายๆเลยครับนี่ผมคิดว่าอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมนะแต่ว่ากรณีคุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าผมดูจากโซเชียลเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งพวกส้มนะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแตะต้องคุณพีรพันธ์เท่าไหร่ พี่น้องเสื้อแดงหลายๆคนนะที่เป็นระดับ influ ของเสื้อแดงเขาก็ไม่แตะต้องนะ influ ส้มก็ไม่ค่อยแตะ ผมว่าทุกท่านก็มันก็ปัญญาชนกันหมดแล้วเนาะทุกคนมีวุฒิภาวะทุกคนก็ดูด้วยความเป็นกลางด้วยใจเป็นธรรมนะทุกคนก็รู้ว่าสิ่งที่คุณพีรพันธ์ทำนะเราได้ประโยชน์กันทุกคน เห็นไหมเลยไม่มีใครอยากจะแตะต้องไม่มีใครอยากจะทำลายอะไรแกหรอกเพราะว่าเก็บแกไว้ทำงานน่ะมันมีประโยชน์กว่าไล่แกหนีถ้ามองว่าการเลือกตั้งข้างหน้าเนาะ ผมว่าเอางี้ แน่นอนว่าเรามีคนที่เรารักเรามีคนที่เราชอบเรามีคนที่เราชื่นชมไม่ว่าจะเป็นแดงเป็นเหลืองเป็นส้มเป็นสลิ่มเป็นอะไรก็ตามครับพี่น้องครับผมอยากเรียนพี่น้องว่าจะรักใครก็รักไปครับอย่ารักมากกว่าเรารักตัวเองอย่ารักใครมากกว่ารักลูกเราอย่าเคารพใครศรัทธาใครมากกว่าศรัทธาเคารพพ่อแม่เราอย่าไปหวังดีต่อใครมากกว่าหวังดีต่อครอบครัวเราเพราะฉะนั้นคิดเอาง่ายๆไม่ว่าท่านจะรักพรรคเพื่อไทยท่านจะรักพรรคก้าวไกลรักภูมิใจไทยประชาธิปัตย์หรือรักพรรคไหนก็แล้วแต่ครับสิ่งที่เราต้องคิดคือเราต้องเอาผลประโยชน์ของเราเอาผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นวิธีตัดสินการเลือกตั้งสมัยหน้าพิสูจน์กันง่ายๆเลยครับดูได้ที่ผลงานดูได้ที่การทำงานไม่ได้กล่าวหาใครไม่ได้โจมตีใครพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลตอนนี้ถามว่ามีผลงานอะไรบ้างพี่น้องก็เอาหัวใจชั่งเลยผมเข้าใจพี่น้องรักสสเพื่อไทยนายกของเขารักท่านเศรษฐารักคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับน้องๆลูกหลานพี่น้องหลายคนอาจจะรักคุณพิธารักคุณวิโรจน์รักคุณช่อรักธนาธรผมก็ไม่ได้ว่าครับพี่น้องแต่พี่น้องก็ต้องไม่รักพิธามากกว่ารักลูกเมียตัวเองไม่รักมากกว่ารักพ่อรักแม่ตัวเองก็ต้องถามว่า พิธาทำผลงานอะไรให้ประเทศไทยหรือยัง พรรคฝ่ายค้านควรจะไปค้านรัฐบาลถามว่าพรรคก้าวไกลได้ไปค้านอะไรเขาไหมได้ตรวจสอบอะไรเขาหรือเปล่าพรรคเพื่อไทยจะเอาข้าวเน่า10 ปีมายัดปากพวกเราเนี่ยก้าวไกลได้ห้ามสักคำไหมหรือว่าดันไปช่วยหาเสียงช่วยด้วยเหรอคุณวิโรจน์มาเชียร์ให้กินข้าวเน่าเหรอหรือไม่ต้องไปเชียร์อะไรใครมันไม่จำเป็นอะไรต้องไปเชียร์คุณพีรพันธ์ครับเพราะแกก็บอกแล้วแกก็ทำงานบันได5ขั้นเนี่ยไม่รู้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรอกนะมันเรื่องใหญ่เหลือเกินสิ่งที่แกจะทำแหละแต่พี่น้องก็เอาหัวใจวัดดูก็ได้ดูข่าวที่ไหนก็ได้เช็คจากไหนก็ได้แกยังไม่ได้หยุดทำเลยขนาดเขาจะบีบแกไล่ออกจากรัฐบาลอยู่แล้วลูกน้องแกจะก่อสไตล์เขามายุให้ลูกน้องแกลาออกจากพรรคแกยังไม่ยอมเลิกเลย <laughs> แกยังจะปฏิรูปพลังงานให้ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะถ้าไม่ตายก็คงไม่ยอมเลิกหรือไม่ก็ต้องชนะเท่านั้นแหละแกถึงจะยอมอ่ะพอย้อนกลับมาที่การเลือกตั้งครั้งต่อไปจะทำไงพี่น้องก็ใช้หัวใจตัวเองเนี่ยแหละครับ ว่าใครที่มันจะให้ประโยชน์กับลูกหลานกับลูกเมียครอบครัวเรากับประเทศของเราเพื่อนบ้านของเราเอาคนไหนไว้แล้วพวกเราได้ประโยชน์จะรักพรรคไหนก็รักไปแต่คนทำงานก็ต้องเอาไว้ใช้เหมือนกันผมไม่ได้เชียร์คุณพีรพันธ์แต่ผมบอกพี่น้องว่าเอาไว้ทำงานบ้างคนแบบนี้นะมันไม่ได้เสียหายมีคนทำงานไว้ใช้ไม่ได้เสียหายครับพีรพันธ์ก็เอาไว้ใช้งานเอาไว้ทำงานเกิดรอบหน้าถ้ารอบนี้สมัยนี้ถ้าพีรพันธ์ปฏิรูปพลังงานสำเร็จพี่น้อง มันยังเหลืออีกหลายอย่างที่ต้องให้พีรพันธ์ไปปฏิรูปตำรวจผู้พิพากษาเก่าเนี่ยเหมาะที่จะไปซัดกับตำรวจสมัยหน้า ปฏิรูปการศึกษาเห็นไหม ถ้าคุณพีรพันธ์ปฏิรูปพลังงานที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วเงินมหาศาลแกทำได้นะ ที่เหลือปฏิรูปอะไรก็ทำได้หมด ผมมองว่าเก็บคนดีๆไว้ทำงานบ้างครับจะรักใครชอบใครก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าคนทำงานก็ต้องเก็บไว้เหมือนกัน ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ